คลิปนี้นะครับจะเป็นผลงานแกนใสนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อที่จะไปต่อยอดนะครับ เป็นกำลังใจในการเลี่ยมพระนะครับเพื่อนๆสำหรับงานแกนหนาๆนะครับ แล้วก็จะเป็นงานเลนนะครับ อันนี้เป็นงานของลูกค้านะครับ ใช้วิธีการปัดแกนในด้วยนะครับ หัวปัดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ แกนหนา ตัวนี้ สิบห้า มิลนะครับ นะครับใสวิ้งครับเพื่อนๆใสเห็นองค์พระชัดเจนนะครับ งานเลี่ยมแบบนี้เลี่ยม แบบแกนหนาแต่เป็นการครอบกระจกแบบธรรมดานะครับ แต่ใช้แกนหนานะครับลูกค้าลูกค้าสั่งแกนหนานะครับ ตัวนี้เลี่ยม สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แกนหนา สิบห้า มิลนะครับ ครอบกระจกธรรมดาไม่ใช่งานเลนนะครับ แต่เป็นงานแกนหนา ซึ่งยาก พอๆกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับฐานใสวิ้งเลยครับเพื่อนๆ เห็น number เห็นโค้ดชัดเจนนะครับ ลูกค้าชอบงานสไตล์นี้นะครับ นี่นะครับ ผลงานการทำแกนหนาของเรานะครับทำให้งานออกมาสวยงามใสถูกใจลูกค้านะครับเพื่อนๆ นี้เป็นงานเลนนะครับ งานเลนองค์นี้ใช้แกนหนา สิบห้า มิลเหมือนกันนะครับ บวกฝาหน้าฝาหลังแกน อีก หก มิลนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นงานเลนแทงลายกระหนกนะครับ องค์นี้เลี่ยม สี่ร้อย บาทนะครับ ถูกมากครับไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับนะครับสัดส่วนของเจ้าอื่นนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นงานเลนนะครับ นี่ครับ การทำแกนใสของเรานะครับ ทำให้ผลงานออกมานะครับ สวยวิ้งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางนะครับกับความรู้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะ ก้าวมาสู่งานเลนนะครับ นี่เป็นเลนเหรียญธรรมดานะครับ เป็นงานเลนใสเหรียญธรรมดา องค์นี้เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถูกมากครับงานเลนแทงกระหนก กว่าจะได้มายากแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ชมขั้นตอนการทำนะครับ นี่ครับ สวยใสนะครับ ขอบข้างไม่ต้องห่วงเลยครับ ใสวิ้งครับเพื่อนๆ นี่ ผลงานของเราเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีทำให้เพื่อนๆได้ฝึกทำต่อจาก การ เลี่ยมรูปหล่อลอยองค์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เจองานเลนนะครับ นี่ครับ ความยากไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆรับประกันยากแน่ครับ นี่ครับ แกนหนาใสสวยๆเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆคลิปนี้เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ